ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ มาสาธิตแปลงเห็ดโคนน้อยนะครับว่าทำแบบใดเห็ดแบบใดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเขาก็ฟางลงแปลงของเขานะครับก็เห็ดคือจังแปลงผักนี่แหละครับเอาฟางลงแปลงนะครับหนาความหนาของฟางก็อยู่ที่สิบเซนนะครับ ความกว้างนะครับ ความความกว้างของแปลงนะครับก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับความยาวก็อยู่ที่สี่เมตรนะครับความสูง อยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ หัวเชื้อเจ็ดก้อนนะครับก็ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไม่ คุณตาสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้เห็นนะครับเนาะว่าเฮ็ดแบบใดนะครับทำแบบใด นะครับเชื้อเจ็ดเจ็ดก้อนก็ได้อยู่ประมาณสองถังครึ่งนะครับ สองถังครึ่งที่ว่า ผมหมักมาเรียบร้อยนะครับเนาะ ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้ว ก็โรยให้เต็มแปลงนะครับก็โรยให้เต็มแปลงน้ำน้ำขอบน้ำมุมก็ ก็โรยไปให้เต็มเลยนะครับ เพื่อจะเฮ็ดให้เชื้อเห็ดโคนน้อยของเฮาเนี่ยได้กระจายตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ จะเฮ็ดให้หัวเชื้อนี่เดินดีกระจายตัวดีนะครับถ้าเฮาโรยเต็มหน้าแปลงนะครับโรยเต็มหน้าฟางนะครับ โรยไปให้เต็มเลยครับแปลงนึงกับประมาณหนึ่งถังเนี่ยแหละครับ โรยไปให้เต็มเลยนะครับเนาะ เอาผมสั่งมานะครับหัวเชื้อผมสั่งมาจาก โคราชนะครับ สั่งมาจากโคราช ถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็สั่งช่องทางการสั่งก็สั่งมาจาก Shopee ผ่านผ่านช่องทางจาก Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับเนาะ สมมุติว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีนะครับอำเภอเฮาบ่มีตำบลเฮาบ่มีบ้านเฮาบ่มีหัวเชื้อเฮาก็สั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ได้เลยครับ มีขายนะครับ มื้อนี้ผมก็สั่งมาแค่เจ็ดก้อนนะครับเจ็ดก้อน เอาลงแค่สองแปลงก็พอนะครับ ผมเฮ็ดทั้งหมดนี่คืออยู่ที่สิบแปลงนะครับ สิบแปลงแปลงขนาดซ้ำกันเนี่ยแหละครับ นะครับก็โรยให้เต็มแบบนี้นะครับเนาะคือคุณ คุณตาโรยให้เบิ่งนะครับโรยให้เต็มนะครับหนาก็นี่ก็ได้นะครับโรยหนาก็นี่ก็ได้ครับโรยหนาก็นี่ยังดีนะครับ นะครับ ก็โรยประมาณนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็เขาเอาบัวหดน้ำนะครับน้ำกับน้ำสะอาดนะครับมาลดนะครับลดกับประมาณสัก สองบัวนะครับ สองบัวกับพ่อนะครับบ่ต้องให้ชื้นครับ บ่ต้องให้เปียกครับนะครับเนาะ สองบัวก็ถือว่าเปียกแล้วเนาะ สองบัว บ่ลดบ่ได้นะครับถ้าเฮาบ่ลดน้ำนะครับน้ำถ้าน้ำบ่บ่ถือหัวเชื้อนะเชื้อจะบ่กระจายตัวนะครับให้น้ำถือหัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อขาวๆนะครับ ให้ถือหัวเชื้อนะครับเชื้อของเฮาก็จะขยายตัวได้เร็วนะครับ เอ่อ มันก็จะเป็นใยขาวๆนะครับมือถัดไปก็จะเป็นใยขาวๆนะครับมือที่สองมือที่สามก็จะเห็นนะครับเป็นใยขาวๆนะครับ เราก็ ลดไปเรื่อยๆนะครับลดให้เปียก หลังหลังจากเรารดแล้วแล้วเราก็จะเอา เอาเอาฟางนะครับฟางกับผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เราจะมาปกหนาปกหนาก็ต้องก็บ่ต้องปกหนานะครับก็ปกบางๆเพราะให้ใยขาวๆเพิ่นได้เกาะนะครับ เพิ่นจะเป็นใยขาวๆหรอกครับเกาะน้ำฟางนะน้ำฟางน้ำเฟียงเขาเนี่ยน้ำฟางเขาเนี่ยเนาะ มันก็จะเกาะเป็นใยขาวๆมือหรือสองมือเขาจะสังเกตเห็นแล้วเพิ่นจะเป็นตุ่มนะครับ เป็นตุ่มขาวๆนะครับเป็นตุ่มเชื้อเห็ดขาวๆนะครับ นะครับแปลว่า เชื้อเห็ดของเขาเดินดีแล้วนะครับเนาะ สามถึงสี่มือเขาก็มาตัดใยได้เลยนะครับ สามถึงสี่มือก็ตัดใยได้เลย บ่ต้องไปโรยหนานะครับถ้าไปโรยหนาก็บ่ดีนะครับเห็ดให้เห็ดเฮางอนะครับขึ้นมาเพิ่นก็จะงอนะ แต่ว่าแต่ว่าเฮาโรยบางๆเห็ดเพิ่นก็จะขึ้นตรงดี ขึ้นงามนะครับต้นใหญ่ลำใหญ่นะครับเนาะ โรยไปให้เต็มเลยครับโรยเสร็จแล้ว ต้องมารดน้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็ต้องรดน้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวคุณตาจะรดให้เบิ่งเนาะ ก็รดเหมือนเหมือนเฮารดผักนะครับรดให้ให้ฟางมันได้เปียกเนาะครับฟางมันได้ซึมซับน้ำไว้ ครับ ก็ใส่ฟาง เสร็จละบ่ต้องไปใส่หลาย ใส่หลายบ่ดีหรอกครับ หลังจากนี้คุณตาก็จะ เอาบัวรดน้ำมารดนะครับรดกับประมาณ สองบัวครับเนี่ย สองบัวเฮาเนี่ยแหละกันเนาะนะครับเนาะผู้ใดมีสายยางก็เกาสายยางฉีดไปเลยครับ กะเอาว่าฟางของเฮาได้เปียกๆซุ่มๆน้ำก็พอนะครับเพราะว่าเพิ่นมัก ความชื้นนะครับความชื้นชื้นและความร้อนนะครับชื้นร้อนนะเห็ดโคนน้อยเพิ่นมัก ครับหลังจากนั้นก็จะเอาผ้าผ้าดำนะครับอย่าไปเอาผ้าใสนะครับเอาผ้าใสนี่บ่ได้นะครับ เห็ดโคนน้อยเขาจะกระจายเชื้อบ่ดีนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มักความสว่างเพิ่นมักความมืดนะครับความมืดแล้วเอาแล้วก็ร้อนนะครับเนาะความชื้นเอาร้อนนะครับ ปิดไว้บ่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ บ่ต้องไปแย้มครับแย้มนิดนึงออกนิดนึงก็บ่ต้องไปแย้มออกครับบ่ต้องให้อากาศเข้าเลยปิดไว้แบบนี้ละ สามถึงสี่ วันใยเพิ่นก็จะเดินเต็มพอใยเดินเต็มปั๊บเขาก็ จะเอา น้ำนะครับน้ำที่สะอาดมาตัดใยหลังจากเขาตัดใยเสร็จแล้ว มือหรือสองมือเขาก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลย นะครับเนาะ นี่ครับก็ วิธีการทำแปลงเห็ดโคนน้อยของเขาก็ประมาณนี้แหละครับครับบ่หลายขั้นตอนเนาะครับเนาะ ก็มีเพียงส่ำนี้ละ คลิปนี้ก็ไว้เพียง ส่ำนี้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะก็ไว้ส่ำนี้ก่อนผมมีคลิปใหม่คลิปใหม่ๆวิธีทำแบบใหม่ๆผมก็จะมาเฮ็ดให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ก็จะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ โลละร้อยนะครับเห็ดโคนน้อยโลละร้อยนะครับ โลละร้อยนะครับ ตากแห้งโลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับผมก็ฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ